FC จ๋าสวัสดีค่ะ ยายกินข้าวเสร็จยายไม่รู้เป็นอะไรอาหารเป็นพิษ ตอนนี้ยายคันทั้งตัวแล้ว แพ้อาหารแน่ๆเลยแพ้ผักกาดดองหรือเปล่า ตอนนี้ยายแดงหมดแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว ยายต้องไปโรงพยาบาลนะคะ FC นะคะ ยายจะอาบน้ำไปโรงพยาบาลนะคะ จะตอนนี้ขามันก็มึนหมดแล้ว ปากก็ชาหมดแล้วนะคะ ปากยายก็ชาแล้วตอนนี้นะคะ รู้สึกว่ากินข้าวเสร็จ แป๊บเดียวตอนกินอยู่ยายก็บอก FC ว่าทำไมยายผะอืดผะอม แต่ยายไม่กล้าบอกเขาว่ายายจะอ้วก เหมือนมันอิ่มจังเลย ยายก็พูดอย่างนี้ พอนั่งไปนั่งไปทำไมมันคันจัง ตอนนี้มันวิ่งคันลงขาแล้ว ตอนนี้ปากก็ชา ลิ้นก็เริ่มชาแล้วตอนนี้นะคะ FC ยายกินแค่ผักกาดดองกับถั่ว แล้วก็สาหร่ายสามอย่าง ตอนนี้มันคันวิ่งลงขาแล้ว ตอนนี้วิ่งขึ้นหัววิ่งแขน ตอนนี้คันหมดแล้ว แดงหมดทั้งตัวแล้ว ตอนนี้ยายก็ว่าจะอาบน้ำตอนนี้ยืนอยู่ไม่สุข เพราะว่ายายเอาเท้าถูกัน เพราะว่ามันคันมาก มันคันมากยายว่าจะไปล้วงคออ้วกดีไหม ก่อนจะไปโรงพยาบาลอ่ะ ให้มันออก ตอนนี้มือยายแดงทั้งหมดแล้วนะคะ ในกล้องมันไม่แดงแต่ในตัวยายมันแดงนะคะ ตอนนี้นะคะ ในกล้องมันขาว แต่ว่าในตัวยายน่ะมันแดงหมดแล้ว แดงหมดแล้วมันคันหมดแล้วมันวิ่งทั่วตัวยายแล้วตอนนี้นะคะ มันวิ่งตามร่างกายยายหมดแล้ว ยายจะไปหาหมอ ทันไหม FC ตอนนี้ยายจะอาบน้ำก่อน โอ้ยมันวิ่งตามขาตามอะไรนะ ตามปากยายก็เริ่มชาแล้ว ลิ้นก็รู้สึกว่าคันไปหมดขาก็คันไปหมดแล้วนะคะ FC ตอนนี้แพ้แบบมาก ๆเลยนะคะ โอ้ยเกามันเด้พี่น้องเอ้ยเกามันมากทำไงนี่ยายไม่เคยเป็นแบบนี้นะคะ ยายจะเอาอาหารไปให้หมอดูด้วยนะคะตอนแรกยายก็บอก FC ว่าทำไมยายกินข้าวอิ่มเร็วจังผะอืดผะอม ยายก็เลยบอกงี้ ทีนี้ยายก็เลยไปล้างมือ ไปล้างมือปุ๊บพอถูกน้ำปุ๊บมันคันวิ่งทั่วตัวเลยนะคะ ยายก็เอ๊ะทำไมถึงคัน ยายก็นึกได้ว่ายายกินผักกาดดอง ผักกาดดองที่ดองสำเร็จน่ะยายก็กิน โอ้ยตอนนี้คัน เกาจะเปื่อยทั้งตัวแล้ว มันเอาไม่อยู่แล้ว FC มันคันมาก โอ้ย มันจะเป็นแผลน่ะ ยายเกาไม่หยุดเลย ตอนนี้สู้ไม่ไหวแล้ว มันเป็นอะไรไม่รู้ คันไปหมดเลย ยายก็บอก FC ว่าตอนยายไลฟ์สดอยู่ FC ทำไมวันนี้ยายกินข้าวอิ่มจังเลย ยายก็พูดกับ FC แบบนี้ อิ่มไวจัง ยายพูดแบบนี้ ทำไมยายอิ่มเร็วจัง ยายก็พูดอย่างนี้ แต่ยายไม่กล้าบอก FC ในไลฟ์ว่ายายอยากอ้วก มันผะอืดผะอม มันผะอืดผะอม ยายก็เลยหยุดกิน อุ้ย ยายก็เลยหยุดกิน เสร็จที่นี่ ตอนนี้ มันคันไปทั่วตัว ตอนนี้ยายคันไปทั่วตัวเลยนะคะ ยายก็เลยบอก FC ว่ายายจะอาบน้ำไปหาหมอก่อน ยายสู้ไม่ไหวแล้ว มันคันมาก มันคันมาก เพราะว่ายายไม่เคยเป็นแบบนี้ ตอนนี้มือมันขึ้นตุ่มเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยายก็จะเอาไอ้ผักกาดดองอะไปให้หมอดูด้วยนะคะ FC เดี๋ยวยายจะเอามาให้ดู นี่นะคะ นี่นะคะ ยายก็คัน กินเสร็จ ตอนนี้ปากยายก็คัน เริ่มคัน ลิ้นก็เริ่มคันไปแล้วนะคะ น่าจะเป็นกับอันนี้หรือเปล่า ยายก็จะเอาใส่ถุงไปด้วยนะคะ ไปให้หมอเช็คดูนะคะ ไปอะไร เพราะยายไม่เคยเป็นแบบนี้นะคะ ยายไม่เคยคัน ไม่เคยอะไรแบบนี้นะคะ อาหารจะแพ้ยังไงมันก็ไม่ใช่แบบนี้น่ะ อันนี้มันกินเสร็จปุ๊บ มันก็ผะอืดผะอม ผะอืดผะอม มันจะอ้วกอย่างเดียว มันจะอ้วก ยายก็เลยพูดกับ FC ในไลฟ์สดว่า โอ๊ย ทำไมยายอิ่มจังเลย แต่ยายไม่บอก ไม่กล้าบอก FC ว่ายายจะอ้วกแล้ว ยายคันแล้วอ่ะ ยายไม่กล้าบอก เสร็จที่นี่ยายก็เลยเดินไปล้างมือ ไปล้างมือที่นี่มันคัน พอมันโดนน้ำปุ๊บมันคันแรงกว่าเดิม พอมันคันปุ๊บยายก็ดูทำไมมันแดง มันแดงมาก ยายก็เลย เอ้า ถ้างั้นฝืนถูบ้านให้เสร็จก่อน ถูบ้านให้เสร็จแล้วอาบน้ำแล้วไปโรงพยาบาล ยายก็เลยว่าเดี๋ยวสู้กับตัวเองดูซิว่าจะทนได้แค่ไหน ยายก็เลยอาบน้ำ ว่าจะไปอาบน้ำแล้วก็จะไปโรงพยาบาลนะคะ FC นี่ ตอนนี้ยายก็จะไปอาบ ตอนนี้คันมันวิ่งไปหาขาหาหัว มันวิ่งขึ้นหัวยายแล้วตอนนี้นะคะ มันวิ่งขึ้นไปแล้วมันก็คัน คันไปทั่วตัวแล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้แขนยายก็แดงเป็นเม็ดๆเต็มหมดเลยนะ แต่ในกล้องมันขาวเฉยๆ แต่ในตัวยายนี่แดงเป็นลูกตำลึงแล้วนะคะ แต่ในกล้องน่ะ ในภาพน่ะ มันขาว แต่ตัวยายนี่แดงหมดแล้ว ขาก็ชาหมดแล้วตอนนี้นะคะ มือก็ คันจะขับรถไปได้หรือเปล่ายายก็ยังไม่แน่ใจว่ายายจะขับรถไหวไหม เดี๋ยวจะลองไปล้วงคออ้วกออกดูก่อนให้มันช่วยได้นิดหนึ่งตอนนี้ยาแก้แพ้อะไรก็ไม่มีนะคะ มันก็ต้องไปโรงพยาบาลอย่างเดียวนะคะ FC ยายต้องไปโรงพยาบาลยายก็จะเอายาไปให้เขาตรวจด้วยนะคะ เอาผักไปให้เขาตรวจดู ว่ายายกินอันนี้ สาหร่ายหมดแล้ว แล้วก็มีถั่วลิสงแค่นั้นเองนะคะ กินแค่3อย่างเนาะมันแพ้แบบนี้ยายก็ไม่รู้ว่ามันแพ้อะไรยายก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันคันได้ ยายก็ใส่เอาผักเนี่ยใส่ถุงไปด้วย ไปให้เขาเช็คดูเอาไปตรวจดูนะคะ ว่าแพ้อะไรนะคะ คันขนาดนี้ยายอยู่ไม่ได้นะคะ จะให้ตัวเองนอนคันไม่ได้นะคะ เกาแป๊บเดียวยายแดงหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยายแดงทั้งขาทั้งแขนทั้งอะไรหมดแล้ว ต้องพาตัวเองไปโรงพยาบาลแล้วนะคะ ไม่มีใครเข้ามาช่วยเราได้ เราต้องช่วยตัวเองนะคะ ดูตอนนี้ขายายแดงหมดแล้ว แดงมันวิ่ง ตอนนี้ปากยายคันหมดแล้วเนี่ยคัน หมดเลยลิ้นก็เริ่มคัน คันไปทั่วตัวแล้วตอนนี้นะคะ คันทั้งหัวเลยนะคะ ตอนนี้แต่ยายพยายามไม่เกาถ้าเกาแล้วมันจะคันไปหมดเลย ถ้าถูกตรงไหนมันก็คันตรงนั้น FC จ๋า ยายไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ โอ้ย คันมากๆเลย ยายจะไปโรงพยาบาลแล้วนะคะ ยายต้องไปหาหมอก่อนนะคะ FC นะคะ ไปหาหมอ คันมากเลย ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยายจะไปหาหมอก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ เพราะว่ามันคันมาก ไม่มีใครช่วยเราได้ เราต้องช่วยตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ